อันนี้ก็คือเครื่องมือของเราแปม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  เครื่องมือลดแสง <laughs> ทำเป็นโดราเอมอนไปได้ HYPER PIXEL สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองนะฮะ วันนี้วันหยุดพักผ่อนเรามาหามุมถ่ายภาพท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้เราออกมาจากชลบุรีตั้งแต่เช้า ซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่หน่อยนะจ๊ะ นี่คุณแม่หน่อย แล้วก็อยู่กับเอ็มอันนี้น้องไม้นี่เอ็มกับน้องไม้อันนี้เดี๋ยววันนี้เอ็มจะรับหน้าที่เป็นตากล้องนะ แล้วเดี๋ยวผมกับน้องไม้จะรับหน้าที่ดำเนินรายการ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไก่ย่างสมหวังนะ ซึ่งเป็นไก่ย่างนะ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้น insert ภาพให้ดูว่าน่ากินมากๆนะครับ ราคาไม่แพงด้วย แล้วก็อยู่ริมทางที่จะไปเส้นทางแรก ซึ่งจุดหมายแรกที่เราจะไปกันในวันนี้คือสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะฮะที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงนะเพราะฉะนั้นบรรยากาศจะสวยงามแค่ไหนสวนพฤกษศาสตร์ระยอง ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่กำลังเป็นที่นิยมมาก เพราะว่ามีป่าเสม็ดพันปี เดี๋ยวจะไปดูว่าป่าเสม็ดพันปีหน้าตาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดินทางไปกับเรา แต่ตอนนี้เติมกำลังก่อนเดี๋ยวไปตรงนั้นเดี๋ยวหิว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราซัดเลยแล้วกันกับเมนูนี้ อันนี้คือส้มตำไข่เค็ม อันนี้นะฮะเอามาสั่งมากินกับไก่ย่างน่าจะอร่อย ชอบนี่มากเลย ข้าวเหนียวอ่ะ เห็นไหมข้าวเหนียวข้างในเขาเป็นข้าวเหนียวแดงนะ ไม่พอแถมใส่ในใบตองด้วยโคตรเก๋ ส่วนนี้คือไก่ย่างของเรานะครับโอ้โหไก่ย่างน่ากินมาก อันนี้สั่งมาหนึ่งตัวเลย อันนี้เป็นต้มยำไข่อ่อนนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องในไก่นะครับ ก็จะเป็นไข่ที่อยู่ในตัวไก่เอามาทำเป็นต้มยำโคตรเท่ เอามาชิมให้หน่อย ขอ react ขอ react การชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อย เป็นไงไข่อ่อนเป็นไงบ้าง
นุ่มดีอร่อยค่ะเหมือนต้มยำกุ้งเลยอะ
ตอนนี้กินอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปที่สวนพฤกษศาสตร์ระยอง ไปเจอกันดีกว่าครับ แล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการสอบถามข้อมูลกับเจ้าหน้าที่แล้วฮะจากที่ทางสำนักงานด้านหลังที่เราเห็นนี้นะฮะซึ่งเป็นสำนักงานของทาง สวนพฤกษศาสตร์ระยองนะครับแล้วก็เราก็ได้นี่คู่มือการเดินทางมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูบริเวณจุดเดินเส้นทางธรรมชาติซึ่งไปทั้งทางเรือนำเที่ยวก็ได้ไปทั้งเรือคายักก็ได้หรือว่าคุณจะเดินไปเองก็ได้ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดตรงบริเวณพื้นที่ใกล้ๆแล้วก็เดินเลาะเข้าไปซึ่งมันไม่ไกลมากนะใช้เวลาเดินไม่นานนะถ้าเกิดใครอยากจะใช้บริการเรือซึ่งเดี๋ยวจะมีภาพเรือให้ดูนะครับอันนั้นจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก็ประมาณ600บาทแต่ถ้าเป็นเรือคายัก1ชั่วโมงประมาณ100บาทก็สามารถพายจากตรงนี้เลาะออกไปเรื่อยๆเพื่อไปดูพื้นที่ตรงที่เขามีเขาเรียกอะไร เหมือนกับจุดชื่นชมธรรมชาติแล้วก็ภูมิศาสตร์ต่างๆของระบบนิเวศในป่าเสม็ดนะครับก็ไปดูกันได้เดี๋ยวเราไปดูกัน ที่เห็นข้างหลังผมนี้นะครับเป็นบึงขนาดใหญ่นะครับซึ่งจะมีต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะอย่างพวกต้นเสม็ดต่างๆแล้วก็จะมีต้นบัวนะครับแล้วก็มีคล้ายๆกับแพหญ้าลอยน้ำซึ่งที่นี่ก็ถือว่าเป็นระบบนิเวศที่เขาพยายามรักษาไว้ซึ่งเราจะเห็นว่ามีลักษณะเหมือนเป็นแพหญ้าลอยน้ำอยู่กลางน้ำด้วยนะแล้วก็จริงๆแล้วพวกนี้มันจะเคลื่อนที่ลอยไปลอยมาเรื่อยๆคล้ายๆกับที่คำชะโนดนะฮะซึ่งมันจะไม่ได้ถูกยึดติดอยู่กับพื้นดินข้างล่างก็จะเป็นลักษณะเหมือนรากฝอยของมันซึ่งมันช่วยให้มันพยุงในการอุ้มน้ำได้ก็อันนี้น่าสนใจส่วนนี้ข้างหลังเรานี่ตัวนี้คือตัวเรือที่ผมบอกซึ่งเรือลำนี้นั่งได้ทั้งหมดประมาณ7คนจะมีเจ้าหน้าที่ขับไปให้โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาเดินให้เหนื่อยแล้วก็พาเข้าไปในจุดได้หลากหลายนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากถ้าใครสนใจก็มาติดต่อที่สำนักงานเข้ามาปุ๊บเลี้ยวแวะเลี้ยวซ้ายมาที่สำนักงานก็จะเจอตรงนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่นี้นะฮะอันนี้เป็นดอกไม้ ที่ว่าเป็นดอกของสาหร่ายชนิดหนึ่งละกันนะลักษณะดอกจะเป็นดอกสีขาวเล็กๆนะครับแล้วก็มีขนๆขึ้นๆนี่แบบนี้สวยงามมากๆซึ่งเราจะเห็นว่าในบึงตรงนี้เนี่ยตรงหน้าทางเข้าเนี่ยมันมีดอกไม้ชนิดนี้ขึ้นเยอะมากแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นพืชที่ไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะฮะแล้วก็พยายามที่จะถ่ายภาพให้เห็นทุ่งของดอกสาหร่ายตัวนี้เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่คุณเห็นนี่ไหม นี่อันนี้คือเง่าของมันที่บานออกมาที่เราเห็นนี่คือใบบัว แล้วตัวนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นกาฝากนะมาเกาะติดอยู่ที่ตรงเนี้ย ติดอยู่เป็นเนื้อเดียวกันแต่จะเห็นว่ามันคือคนละต้นนะแล้วมันก็จะมีเถายาวๆพร้อมกับดอกนี่คือช่อดอกของมันทั้งหมดเลยและดอกที่บานออกมาแล้วจะเป็นขาวๆแบบนี้ก็เป็นไม้น้ำที่คนในเมืองอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะแต่ว่าวันนี้เรามาเจอก็ตื่นเต้นมากแล้วก็พยายามที่จะถ่ายให้เห็นความงดงามของมันว่ามันบานอยู่ในทุ่งน้ำแห่งนี้นะครับมากขนาดไหนซึ่งวันนี้เราก็เลยเลือกใช้ LENS วายนะใช้ LENS วายเพราะ LENS macro มันจะเห็นแค่ดอกเดียวชัดๆที่เหลือเบลอใช่ไหมเราเลยต้องใช้ LENS วายนะฮะก็เอาไปจ่อมันใกล้ๆเลยต้องลงมาแช่ในน้ำอย่างเงี้ยนะเพื่อให้มันเห็นภาพว่าเจ้าดอกไม้เหล่านี้มันบานเยอะแค่ไหนเพราะดอกมันเล็กมากประมาณนิ้วโป้งเองนะซึ่งตอนนี้เราก็กำลังปวดเสียเวียนก้าวอยู่เพราะดอกมันเล็ก <laughs> ถ่ายยากเพราะว่าดอกมันเล็กนั่นแหละแต่จริงๆเราเห็นมันมีป้ายตัวนี้นะสวนพฤกษศาสตร์ระยองนะแต่ว่าเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงที่จะยัดมันทั้งคู่เข้าไปด้วยกันเข้าไปข้างในไปลุยกันต่อดีกว่า ถ่ายไป
พี่ผมเชื่อผมนี่พี่ไปแล้วนะพี่ก็ไม่อยากจะกลับอ่ะ
เพลินๆเหรออ๋อ
มันเพลินครับ
โอ้สวยใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้านะครับวันนี้ผมรชาติสุศรีครับ
ไม่ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะครับอยู่กันที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองซึ่งที่นี่ต้องขอบอกไว้ก่อนพื้นที่กว้างมากแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นที่ท่องเที่ยวสุดฮิปสุดอินเตอร์ที่หลายๆคนเนี่ยเห็นภาพสวยๆใน
ระยอง
Facebook แล้วอยากมา
ใช่
เดี๋ยววันนี้ผมก็ต้องมาจะลองเข้าไปเดินสำรวจเส้นทางเดินเที่ยวดูว่าจังหวัดระยองของเราเนี่ยมีดีแค่ไหน พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปเตรียมตัว let's go
ไปกันเลย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินมาไม่กี่ก้าวนะครับเข้ามาบริเวณแหล่งน้ำเนี่ยเลยพบว่าริมตลิ่งเนี่ยมีสาหร่ายเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะถ้าใครที่ชอบเลี้ยงปลานะคุณจะต้องคุ้นเคยกับเจ้าสาหร่ายตัวนี้แน่นอนนะครับนั่นก็คือนี่เดี๋ยวหยิบให้ดูนี่เจ้านี่นะครับเห็นเป็นช่อๆชั้นๆแบบนี้เราเรียกว่าสาหร่ายพุงชะโดนะครับต้นเขาจะมีความหนามากกว่าสาหร่ายไฟซึ่งสาหร่ายไฟจะเล็กกว่านี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดไอ้เจ้าเนี่ยมันโตเร็วมากความหนาของชั้นเขาจะโตตามปริมาณแสงเช่นถ้าน้ำมันขุ่นหรือน้ำมันลึกเนี่ยแสงลงไปน้อยต้นเขาจะยาวครับแต่ละข้อมันจะยาวแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในน้ำตื้นๆแล้วมันโดนแสงเพียงพอเนี่ยต้นเขาจะสั้นมากๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากเลี้ยงสาหร่ายพวกนี้สามารถใช้แค่นี้เองนะเนี่ยไปโยนใส่อ่างที่โดนแดดเนี่ยเรียกได้ว่าสัก1เดือนเนี่ยน่าจะเต็มอ่างเรียบร้อยแล้วนะครับค่อนข้างโตเร็วเลี้ยงง่ายถ้าไปซื้อตามร้านขายปลาก็กระถางละ20-30 บาทเลยนะก็ไม่ได้ถูกนะ ส่วนตอนนี้ถ้าเกิดใครมองบริเวณตามกอหญ้าเนี่ยน้องๆบางคนที่อยู่ในเมืองอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยจะเจอคล้ายๆเป็นก้อนๆสีชมพูแปะอยู่ตามกอหญ้าแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมตัวนี้จะเป็นลักษณะของไข่หอยเชอรี่ครับมันเป็นไข่ของหอยชนิดหนึ่งซึ่งหน้าตามันจะเหมือนหอยโขงหอยขมตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็มันจะปีนขึ้นมาแล้วมาวางไข่เป็นแพแข็งๆนะครับสีชมพูอยู่ตามต้นหญ้าต้นข้าวตามหนองริมบึงข้างทางซึ่งเจ้าตัวหอยเชอรี่นี่เดี๋ยวผมหยิบให้ดูนี่จะประมาณนี้ นี่หอยเชอรี่เจ้าตัวอยู่นี่แล้วนะหลักฐานอยู่นี่นะฮะก็จะมีขนาดใหญ่นะครับซึ่งหอยเชอรี่ก็จะค่อนข้างมีเยอะทำให้เรามองเห็นไข่ของมันได้อย่างชัดเจน อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะครับไม่ได้เห็นสาหร่ายแบบนี้นานละไปดีกว่า นี่จริงๆก็มีต้นไม้เยอะแยะเลยนะนี่รู้จักไอ้ต้นอันนี้หรือเปล่า รู้จักว่า
ต้นอะไรคะ
อันนี้ชื่อต้นดอกเอ็นอา
เอ็นอา
เอ็นอา <laughs> แต่นี้พอดีดอกมันร่วงหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยดอกมันร่วงหมดแล้วกลายเป็นยอดประมาณเนี้ยจริงๆมันจะมีดอกเป็นสีม่วงๆเล็กๆคิดว่าใครที่ไปเดินป่าตามภูเขาตามอุทยานเนี่ยน่าจะต้องเจอไอ้ดอกพันธุ์นี้อยู่แล้วแต่อาจจะไม่รู้ไง
อ๋อ อืม
ว่ามันชื่อดอกเอ็นอา โอ้นี่เราจะเห็นว่ามันมีบัวธรรมชาติสีม่วงสีชมพูขึ้นเต็มเลย
ใช่เยอะมาก
สวยนะ จนบางทีเราเจอบัวตามกระถางบ่อยจนเราลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าจริงๆมันอยู่ในป่านะโอ้ยดูอันนี้สิ
จน อืม
ไอ้ตัวนี้สวยตัวนี้จะเห็นว่าโหนี่ขึ้น
เยอะมาก
เป็นแพเลยสวยมากสวยมากเพราะนั้นว่าแล้วมาน้องมายเดี๋ยวถ่ายรูปให้สวยๆหนึ่งใบรู้สึกว่า
แพร
background มันดูดี สักใบดีกว่า เอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วไอ้เกาะเสม็ดมันคือมันมีต้นเสม็ดเยอะหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกาะแก้วพิสดารเลยหรอกอาจจะเกี่ยวว่ามันมีต้นเสม็ดเยอะหรือเปล่าเขาถึงได้เรียกว่าเกาะเสม็ด
ไปแล้วเสร็จไหมคะ
เกาะเสม็ดเสร็จทุกลายเฮ้ย นะ เสร็จบ้างไม่เสร็จบ้างแล้วแต่ โอ้โหเนี่ยดูดิเห็นไหม
โอ้
มันขึ้นตามต้นไม้อย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหเลิศมาก สวยนะสวยนะ มันเป็นตระกูลแบบคล้ายๆกับใบเฟิร์นต้นเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยสวยมากเลย อันนี้มุมนี้ที่เขามาถ่ายกันแน่เลยแต่ว่าตอนนี้มันยังเรียกแดดเวลาแดดไม่ดี แดดตรงหัว
ไม่ใช่แดดแบบอันนี้อะ
เดินเข้ามาถึงตรงจุดแยก มันจะออกไปได้3ทางซึ่งแต่ละทางสวยไม่เหมือนกันแต่ตอนนี้ที่ประทับใจมากก็คือตรงนี้มันดูเหมือนอยู่แบบดอยอินทนนท์เลย สวยมากเดี๋ยวอันนี้เราจะใส่ LENS วายซึ่งวันนี้เราใช้กล้อง FUJI แต่เราใช้อะแดปเตอร์นะแปลงใส่กับ LENS ของ CANON ที่เรามีอยู่แล้วนะครับจะได้ประหยัดตังค์ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์นี่เห็นไหมข้างหน้าสีดำๆนี้อะไรนี้เรียกว่าฟิลเตอร์ polarizing หรือ PL นะฟิลเตอร์ CPL เนี่ยก็คือเอาไว้เพื่อตัดแสงสะท้อนนะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าถ้าเรามองไปด้วยตาเปล่าเนี่ยใบไม้มันจะมีแสงสีขาวสะท้อนของใบเขาเรียกนะมันความมันของผิวมันเยอะมากเราเลยจะใช้ฟิลเตอร์เนี้ยเพื่อหมุนนะครับเวลาใช้พอเราจะถ่ายมุมแนวตั้งหรือแนวนอนเราจะต้องหมุนนะครับแล้วก็ทำการถ่ายภาพมันออกมา F stop นะครับต้องปรับ F แคบๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเปิด F กว้างเนี่ย มันก็จะมีผลต่อเรื่องของความคมชัด เพราะว่าพื้นที่ที่เราถ่ายมันหลากหลายมาก ประมาณสัก f 8ถึง11เลย แต่ปัญหาคือเงาแสงมันจะค่อนข้างชัดเจนซึ่งถ้าถ่ายเจาะดีๆเป็นประเภทแสงเงาจะสวยแต่ว่าปัญหาคือตอนนี้ถ้าดูจากพื้นที่ตรงนี้มันจะค่อนข้าง กว้างแล้วอยู่ในเฟรมถ้าเราถ่ายด้วย LENS กว้างมากมันก็จะโล่งในขณะเดียวกันถ้าเราถ่ายแคบมันก็จะดูไม่ออกว่าป่านี้มันสวยยังไงเพราะนั้นวิธีการก็คือเอา LENS วายนะไปถ่ายใกล้ๆนั้นเราต้องเดินเข้าไป ใกล้ๆแบบนี้เลย ผมมีเลือก2 choice แดดมันแตกต่างกันมากพื้นที่สีดำก็ดำสนิทซึ่งแน่นอนถ้าผมเปิด ISO สูงๆหรือว่าเปิดให้มันสว่างมากใบไม้ตรงสว่างมันจะหายไป แต่ถ้าผมถ่าย โดยให้มัน under มากๆแล้วไปเปิดสว่างใน Lightroom มันก็ noise เยอะเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายที่สุดสำหรับผมตอนนี้ก็คือเราต้องถ่ายระบบ HDR ก็คือถ่ายอย่างน้อยๆ3ภาพสว่างพอดีมืดแล้วเอามาซ้อนกัน และแล้วเราก็เดินทางมาจนเราพบกับเขาจนได้นี่คือต้นเสม็ดขาวผิวนี่เป็นแบบบางๆด้วยนะ แล้วแบบเป็นลอกๆเป็นแผ่นๆคล้ายๆต้นยูคาลิปตัสเลยเฮ้ยแต่จับแล้วนิ่มเฮ้ยจับแล้วนิ่มเฮ้ยไม้ลองเอามือมาจับเร็ว เฮ้ยนิ่มอ่ะเดี๋ยวกับผิวผู้หญิงเลย
เออว่ะ
เฮ้ยนิ่มไหมมันอวบๆนิ่มๆชื้นๆแล้วผิวมันจะเป็นแบบผิวแห้งๆหน่อยอันนี้เราไม่ได้ทาครีมถ้าเราทาครีมนางอาจจะผิวไม่ลอก
ผิวแตกอันนี้ผิวแตกลาย
แต่ว่า ผิวนิ่มเหมือนผิวผู้หญิงเลยเฮ้ยนุ่มนุ่มมากแปลกปกติต้นไม้ผิวมันจะแข็งๆจับแล้วแข็งๆมืออันนี้แบบเฮ้ยจับแล้วนุ่มๆเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ผิวแตกลาย
น้อนไม่ยอมเล่นด้วย อะไรครับ ผีเสื้อ น้อนน่ารักน้อนน่ารักอ่ะเนี่ยผีเสื้อดูน้อนสีเหลืองบินเต็มไปหมดเลยผีเสื้อสีเหลืองอ่ะ น่ารักอ่ะ น้อนน่ารักอ่ะอยากเล่นกับน้องบอกให้น้องมาเกาะมือน้องก็ไม่เกาะ จริงๆเทคนิคนะเวลาใครไปเดินป่าแล้วถ้าเจอผีเสื้อเยอะๆนะแล้วอยากให้ผีเสื้อมาเกาะที่มือเวลาถ่ายรูปเนี่ยวิธีทำก็คือเอาน้ำกะปิ เอากะปินะละลายน้ำนิดนึงมันอาจจะเหม็นๆหน่อยแต่ว่าละลายเป็นแบบเจือจางก็พอแล้วก็เอาทาไปที่มือถ้าตัวไหนที่มีดงผีเสื้อเยอะเอามือยื่นไปกลิ่นของน้ำกะปิกับ เกลือแร่หรือแร่ธาตุมันจะคล้ายๆกับดินโป่งแล้วผีเสื้อจะบินมาเกาะดูดที่มือของเราเฮ้ยอันนี้ไอเดียเนี้ยเจ๋งไม่เชื่อลองมาเล่นดูตรงนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าสวยงามหลายคนชอบมาหยุดดูวิวกันมันคือสะพานยาวๆที่เห็นว่ามันจะมี ต้นโกงกางซ้ายขวาที่ยืนต้นตายแล้วก็จริงๆมันไม่ยืนต้นตายหรอกมันก็แค่ทิ้งใบนะเพราะว่ามันอยู่ในน้ำแล้วก็จะมีเรือขยักขย่อนพายมาเป็นระยะระยะ อันนี้มีน้องผีเสื้อสมุทร <laughs> เดี๋ยวผีเสื้อสมุทรกูใส่ลายดอกไม่พอใส่เดี่ยวด้วย เฟี้ยวได้อีก เราเข้าไปดูดีกว่าครับว่าตรงนี้มันโหสวย ตอนนี้เรามาถึงตรงจุดแรกนะครับก็คือสะพานยาวๆซึ่งข้ามคล้ายๆกับคุ้งน้ำนะฮะของที่สวนพฤกษศาสตร์ระยองซึ่งน่าจะเรียกว่าเป็นมุมมหาชนของใครหลายๆคนนะปกติมันจะมีคนที่เขามาพายเรือคายักเนี่ยบริเวณแถวๆนี้ด้วยแต่ว่าตอนนี้อาจจะตอนกลางวันนะวันไม่ใช่เสาร์อาทิตย์คนอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าเราก็จะลองหน้าด้านถ่ายดูเฮ้ยมีเรือคายักมาพอดี คุณก็จะพบว่ามันมีป้ายนิทรรศการบอกให้รู้ว่ามีสัตว์อะไรอยู่ที่ป่าพรุ รู้จักปลาดุกลำพันไหม ปลาดุกลำพัน รำพันว่าเอาพวกกูย่างกินกันเยอะกันไปแล้วจะสูญพันธุ์อยู่แล้วนี่ปลาดุกลำพันอันนี้คือขาใหญ่ที่สุดของป่าพรุชื่อเขียดวาก
คิดว่า
ถ้าคุณเจอเขาแล้วคุณไม่หมอบคลานคุณอาจจะโดนซ่อมทั้งคณะได้เขียดวากรู้จักหรือเปล่า เขียดวากว่าแล้วแบกิวไปหาที่ถ่ายรูปที่อื่นต่อดีกว่าไปดีกว่า หิวหรือเปล่า
ทำไมอะคะ
อาจารย์มีผลไม้ชั้นดีมาฝาก Red Berry ดูนี่เลยนี่ลูกกลมแดงแป๊ดเลยกินได้นะกินได้ กินได้แต่มีชีวิตหรือเปล่าอีกเรื่องนึงอาจจะกินได้แต่รอดหรือเปล่าอีกเรื่องนึงสวยดีนะฮะต้นอะไรก็ไม่รู้ใครรู้คอมเมนต์ให้ด้วย ใครรู้คอมเมนต์ให้ด้วยอันนี้แบกิวก็ไม่รู้เหมือนกันแต่แบกิวก็ไม่กินนะเดี๋ยวแบกิวตาย ตอนนี้เราเดินทางมาถึงจุดถัดมาอีกจุดหนึ่งนะฮะซึ่งจุดนี้เป็นสะพานเหมือนกันแต่มันจะสั้นกว่าอันเมื่อกี้นะอันนี้เขาบอกว่าเป็นสะพานอันเก่าส่วนอันนู้นเป็นสะพานที่มันสร้างใหม่แต่ตอนนี้สิ่งที่น่าตกใจมากๆนั่นก็คือนี่มองลงไปใต้สะพานตอนนี้ คุณจะเห็นสาหร่ายพุงชะโดขึ้นเป็นกอสวยงามเยอะมากโอ้โหเรียกได้ว่าเต็มพื้นที่ไปหมดเลยสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่าเราจะถ่ายภาพเจ้าสาหร่ายพุงชะโดตรงนี้ให้ออกมาสวยงามได้หรือเปล่า เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างลึกด้วยนะ ซึ่งอุปกรณ์หนึ่งอย่างที่จะช่วยให้คุณสามารถถ่ายภาพและมองเห็นวัตถุใต้น้ำอย่างเจ้าสาหร่ายพวกนี้ได้เนี่ยนั่นก็คือ ฟิลเตอร์ CPL เห็นไหมมันจะหมุนข้างหน้าได้แบบนี้นะฮะแล้วมันจะเขียนเลยว่า CPL หรือ Polarizing Filter โดยที่คุณต้องเลือกนะแนวตั้งหรือแนวนอน แล้วคุณก็ตัดแสงโชะ ก็จะช่วยมันออกมาสวยงามมากขึ้นมาลองมาดูกันดีกว่า ว่ามันจะไหวไหมเดี๋ยวเราจะพยายามถ่ายโดยการเอื้อมมือลงไปให้มันใกล้น้ำที่สุด แล้วเราจะพยายามถ่ายเห็นติดบรรยากาศข้างหลัง แต่ทีนี้ปัญหาก็คือเราจะมองเห็นหน้าจอนะถึงเราจะเปิด live view ซึ่งกล้อง FUJI เนี่ยเขาจะมีข้อดีคือเขาสามารถกดปุ่มด้านข้างตรงนี้ แล้วเปิดขึ้นมาแนวตั้งแบบนี้ได้ เห็นไหมเนี่ยเพิ่งจะได้ใช้ประโยชน์ของมันซื้อมาตั้งนานอ่ะลองดู ก่อนอื่นเราต้องลงไปก่อนนะครับ คราวนี้ผมก็แนะนำว่า ทิ้งของมีค่าเก็บใส่กระเป๋าให้ดี นะครับ เราเดินข้ามสะพานเก่ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้จะเห็นว่าอากาศเมื่อเช้าแดดเปรี้ยงเลยนะ ตอนนี้มาเริ่มมีอาการเหมือนฟ้าครึ้มๆ ซึ่งก็ดีกันนะใจจริงก็อยากให้มันฝนตกตกกัน เพราะว่ามันจะได้ช่วยให้การถ่ายภาพของเราดูสวยขึ้น เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยมีปัญหาว่าสภาพแสงมันแตกต่างกันมากเกินไป ทำให้เราถ่ายยากมาก แต่ก็อย่างว่านะครับ ก็พอจะใช้เทคโนโลยีเรื่องของการตกแต่งภาพหรือการรวมแสงแบบ HDR ช่วยได้ ตอนนี้ปัญหาคือเราเดินมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราเดินมาถึงบริเวณป่าพุโบราณ เขาบอกว่าตรงนี้เป็นต้นแบบ original เลย เก่ามากนะครับ ตอนนี้เราเดินทางกันมาถึงจุดที่เรียกได้ว่า peak มาก เพราะมันเริ่มมีน้ำขัง แล้วมันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเดินทางด้วยการถอดรองเท้าเดินลุย เพื่อไปถ่ายภาพ ไม่รู้ออกมาสวยหรือเปล่า จะคุ้มค่า อะไรนะ ฮ่องกงฟู้ด คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า น้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึกน้ำประมาณตาตุ่ม ก็ใครจะมาก็เช็คระดับน้ำให้ดีแล้วกันนะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าดูจากสมุนไพรที่ผสมอยู่ในน้ำแล้วเข้มข้นมาก <laughs> น่าจะช่วยบำรุงผิวอย่างดี เยี่ยมจนเบอร์นี้ ตอนนี้เรามองซ้ายมองขวานะ ตรงนี้จะเห็นว่ามันเป็นต้นป่าเสม็ดโบราณฮะ สวยมากนะฮะสวยมาก เดี๋ยวเรามาลองตรงนี้ดีกว่า พวกแล้วพวกเรา ลองถ่ายภาพกัน แต่ตอนนี้ปัญหาคือ แสงมันจะเริ่ม drop ลงเรื่อยๆ เพราะนั้น white balance นะฮะจำเป็นต้องเป็นรูปก้อนเมฆนะ จะได้ติดเหลืองนิดๆ เราพยายามลองหามุมมองใหม่ๆนะโดยการถ่ายให้เป็นเงาสะท้อนของยอดต้นเสม็ด กับตัวโคนที่เป็นของต้นไม้จริงก็ได้ภาพที่แปลกตาดีนะเพราะว่าในเงาน้ำเนี่ยสีมันจะเข้มแล้วมันก็จะเห็นเชฟของใบของป่าเนี่ยชัดเจนในขณะที่เราเล่นกับตรงโคนของต้นไม้ซึ่งมันมีลักษณะของโคนรากที่มันเป็นสีออกดำๆแล้วก็มีผิวลอกๆผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเรามี ตัวแบบยืนอยู่ด้วยแล้วเราถ่ายเงาสะท้อนในน้ำมันจะทำให้ภาพมันดูมีมิติมากขึ้นหรือเปล่านั้นเดี๋ยวลองต้องให้น้องไมค์ลองยืนทำท่า ลองเอามือถือถ่ายรูปลองดู ในขณะเดียวกันถ้าเราถ่ายเป็นแนวตั้งนะน้องไม้เขาจะหัวเบี้ยวๆนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับ LENS โดยการ ที่ไม่ต้องให้มันยื่นมาก แต่ผมอาจจะต้องเดินรอบว้าวว้าวว้าวตรงนี้ลึก <laughs> ตรงนี้ลึก ตรงนี้ลึกจริง เกือบแล้วเกือบแล้วกู กำลังเดินเดินลุกพิธีกรหาย ทีนี้เราจะลองอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาฟิลเตอร์ ND มาใส่ แล้วถ่ายให้มันเห็นเป็นคลื่นน้ำโดยการลด speed shutter ต่ำซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเทคนิคอีกวิธีหนึ่ง มันจะทำให้ภาพมันดูเหมือนภาพวาดมากกว่าปกตินะซึ่งปกติเราใช้ speed shutter ต่ำเนี่ยมันภาพมันจะดูริ้วๆอยู่แล้วซึ่งมันจะดูดีกว่าการที่เราใช้การถ่ายแบบปกติก่อนอื่นก็ต้องจกมาเลยฟิลเตอร์อันนี้ก็คือเครื่องมือของเราแปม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  เครื่องมือลดแสง <laughs> ทำเป็นโดเรมอนไปได้ นะนี่คือเครื่องมือลดแสงของเรานะซึ่งโดเรมอนไม่ได้ให้มาอันนี้เอามาของยี่ห้อนิชินไอ้ที่กล่องแดงๆอ่ะรู้จักป่ะนิชินอ่ะเอาไม่ใช่อันนั้นขนมกล่องอันนี้ยี่ห้อนะฮะของฟิลเตอร์นิชินก็ขอขอบคุณที่ทำมาขายนะครับแต่ไม่ได้ให้เรารีวิวนะฮะซึ่งไปออเดอร์มาจาก ใน Shopee นะ นี่สั่งมาใหม่ๆแกะกันสดๆเพื่อการนี้เลย นะฮะก็ขอขอบคุณทางบริษัทด้วยที่ผลิตมาขายแต่ไม่เคยส่งมาให้เรารีวิวย้ำ2รอบแล้วนะเพราะนั้นเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะต้องส่งมาให้รีวิวนะ เพราะนั้นคราวนี้เรามาลองดูว่ามันจะดีจริงหรือเปล่าสำหรับยี่ห้อนี้จะเห็นว่ามันก็จะเบาๆหน่อยหนึ่งไม่แน่ใจว่าทองเหลืองด้วยหรือเปล่า นะถ้าทางบริษัทนิชินรู้ก็มาบอกด้วยแล้วกันว่าผลิตจากวัสดุอะไรแต่มันเบามาก พอได้เสร็จแล้วเราจะทำการกดซูมขึ้นมาเพื่อทำการโฟกัส นะครับว่าระยะไหนคือระยะที่โฟกัสชัดที่สุดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะปรับ ISO ที่ต่ำที่สุดนะครับสัก160นะครับ speed shutter ที่ต่ำที่สุดด้วย โอเคเสร็จแล้วคราวนี้พอเมื่อเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยคราวนี้เราลองกดชัตเตอร์ดูครับว่า speed ต่ำขนาดนี้ ออกมาเป็นยังไง เห็นไหมจริงๆแล้วถ่ายมุมเนี้ยแต่ถ่ายมุมเนี้ยมาถอยหลังกลับมา3 ก้าว ตัวเล็กเลย เป็นไงบ้างตอนนี้เราเดินชมเรียกว่าประมาณ 2-3 เกาะแล้วนะเดินกันไกลพอสมควรเลยเป็นไงบ้างวันนี้กิจกรรมวันนี้มาเดินดูสวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยอง
ใช่ สนุกมากแบบไม่เคยจากที่ไม่เคยเห็นอะไรก็ได้มาเห็นที่นี่
ประทับใจอะไรมากที่สุด
น่าจะเป็น ที่น้ำขังอ่ะ
อ๋อตรงทางเดินที่น้ำมันท่วมใช่ไหม่มันก็แปลกๆดีนะ
เออ ใช แปลกดีแบบไม่เคย
ปกติถ้าเราเดินทางไปที่ไหนแล้วพื้นที่มันโดนน้ำท่วมขังเราคงไม่ลุยมันไปนะ
ใช่
เราคงไม่บ้าถอดรองเท้าเดินลุยแต่วันนี้นี่เราแบบ
มันระบ้าจริง
เราบ้าจริงเราก็ถอดรองเท้าเข้าไปลุยเดินลุยดูก็มันก็สวยนะ
<laughs> สวยค่ะ
ตรงป่าที่มันอยู่ในน้ำนะสวยแต่ว่าก็เป็นความงามแบบธรรมชาตินะมันก็เก๋ๆอีกแบบหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ชีวิต ลุยบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่
ลุยบ้างอะไรบ้าง อย่างน้อยก็จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่แล้ว
ไป HYPER PIXEL